คลิปที่2นะครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนาะ
รถจะแต่มันก็อย่างเงี้ยแต่มันก็ขึ้น
คลิปที่2นะเราเดินมาอีกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะ เราก็จะเห็น
นี่เลยค่ะมิดตรงที่เจอที่เหยียบเนี้ยค่ะ
ในส่วนของ
ตรงเนี้ยเนี่ยชั้นเนี้ย
ร้านค้านะครับ แล้วก็แม่ค้าที่มาขายของเนาะ ผลไม้นะครับ
งั้นเดี๋ยวเดินได้นะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็ เรือทั่วไปนะครับ ที่แม่ค้าที่เราเห็น ตลาดน้ำทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ มีสะพานด้วย ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง โทษนะครับ ลุงขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะครับตรงนี้ น้ำมะพร้าวนะครับขนมเบื้อง แต่ส้มโอนี่เห็นเยอะมากเลยนะส้มโอ นะ แล้วก็ของกินทั่วไปนะครับ โอ้หวานเหรอป้า นี่ผมจะขึ้นสะพานไปบ้างนะครับ ไปสะพานกันบ้าง โอเคพอขึ้นมาบนสะพานเราก็จะเห็นวิวต่างๆพวกนี้นะ เราจะเห็นภาพรวมทั่วไปของ ตลาดนะครับว่าจะเป็นยังไง อ๋อเป็นลักษณะนี้นะครับใครที่ชอบก็ มันมีสะพานตรงนี้เป็นสะพานนะครับเชื่อม สองฝั่งนะครับเป็นสะพานนี้เนาะ เมื่อกี้เรามาจากด้านนู้นนะครับ โอเค ไปฝั่งนู้นต่อนะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้เรือยนต์นะ600อันนี้เรือพายนะเรือพาย200นะครับนี่ฝั่งนี้นะ อีกฝั่งถนนนะครับ ไปต่อนะ ฝั่งนี้เป็นผลไม้ส่วนใหญ่นะครับ ขายละมุดนะครับส้มโอเนาะ อ๋อมีผัดไทย30-40 บาทนะครับ อันนี้ก็ผลไม้เนาะ ส่วนมากที่ดูนี่มีแต่ผลไม้เป็นหลัก ยังครับขอเดินชมก่อนครับ มีขนมด้วยนะครับฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีพวกของฝากนะทั่วไปเนาะที่เราเห็น เหมือนตลาดทั่วไปแหละครับ นี่เขาก็มากิน เตี๋ยวหมู40นะ อ๋อน้ำผึ้งนะครับก็มีเนาะ ที่เดินอยู่ตอนนี้หาน้ำตาลสดนะครับเพราะว่า คุณแม่อยากทานน้ำตาลสดนะครับ มาตัวนี้ก็จะเริ่มน้อยแล้วนะครับ นะมันจะคึกคักก็ตรงสามแยกตรงนี้แหละครับแล้วก็ใต้สะพานนั่นนะครับ ตอนนี้ก็จะมีร้านค้าปะปายเนาะแล้วก็ เราคนเดินที่จะมา ซื้อของ ฝากด้านนี้ก็มีนะ นะครับ ผมได้ยินเสียงสับหมูนะ ขายลาบหรือเปล่า <laughs> โอเคแถวนี้ก็จะเป็นเรือรับจ้างแล้วนะครับเรือพาย
ได้จ้าค่าเรือไม่แพงนะ
เท่าไหร่ป้าเนี่ย
อ๋อเหมาไปลำค่ะ
200เหรอครับ
จ้า
อ๋อ ยังครับป้าครับ
เรามีรถตามนะ
ครับอันนี้ร้านอาหารเนาะก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับ โอเคผมว่าสุดทางแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวคงไปหาอะไรอร่อยๆกินแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอจบคลิปไว้ตรง นี้ละกันนะ อ่ะสุดทางจริงๆนะครับ สุดทางที่เรือนำเที่ยวนี่แล้วกันเนาะ โอเคคลิปหน้าก็ ว่ากันใหม่นะครับว่าจะไปไหนนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบที่ ตรงนี้แล้วก่อนนะครับสวัสดีครับผม อ๋อ เมื่อกี้ว่าจะจบก็ไม่ได้จบเมื่อกี้ผมเดินมาทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่า ตลาดน้ำดำเนินสะดวกยินดีต้อนรับ อ๋อเมื่อกี้เขาออกมาตรงนี้ คลองตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีเส้นคลองหลักที่นี่นะที่เรือเขาจะวิ่งไปนะครับ นะ โอเคน่าจะจุดตรงนี้จริงๆนะครับ เนาะ คลิปหน้าไปไหนก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่า เป็นไงบ้างเนาะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับ